Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Soft lights gliding through empty space beyond cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
ไปด้วยคนนะคะ ทันทีที่เห็นข้อความที่ติดอยู่ข้างเรือลำนี้ทำให้นุ่นตัดสินใจตามเรือลำนี้ไปค่ะล่องไปตามสายธารแห่งพระกรุณาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับคนไทยมากว่า ห้าสิบ ปี ถึงแม้ทุกวันนี้ก็ไม่เคยหยุดเหมือนกับเรือลำนี้ค่ะ เรือลำนี้ชื่อว่าเรือเวชพาค่ะ มองภายนอกนะคะ อาจจะเหมือนเรือธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปค่ะ แต่ความจริงแล้วนี่คือโรงหมอเคลื่อนที่ค่ะ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลลอยน้ำลำแรกแล้วก็ลำเดียวในโลกก็ว่าได้ค่ะ ที่พระราชทานมาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เพื่อตรวจให้บริการประชาชนที่อาศัยอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นเวลา ห้าสิบหก ปีแล้วค่ะ ที่เรือลำนี้ยังคงนำออกให้บริการประชาชนอยู่ค่ะ
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะฮะ ทรงมีพระราชปรารภ เมื่อ นานมาแล้วนะห้าสิบหกปีที่แล้วนะนานมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือประชาชนที่ได้รับอุทกภัยตามริมน้ำลำคลองนะ ลำบากไปหาหมอก็ลำบากแต่ก่อนไม่มีถนนนะฮะ แล้วก็ บ้านที่อยู่ตามริมน้ำลำคลองเนี่ยมัน ให้ไปยังไงยังไงก็ทรงปรารภเรื่องนี้แล้วก็เห็นความเดือดร้อนของประชาชนคือพระองค์ทรงห่วงใยประชาชนในเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็เลยเออน่าจะมี เรือ บริการทางการแพทย์ให้เกิดขึ้นนะ
จากคำบอกเล่าของคุณหมอทำให้นุ่นทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงไม่เคยละทิ้งประชาชนของพระองค์เลย
พระองค์ท่านก็เลยรับสั่งให้ทาง อู่เรือกรุงเทพต่อเรือ ลำนี้ขึ้นมา แล้วก็
ทรงตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพประชาชน ด้วยทรงเข้าพระราชหฤทัยว่า คนเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศ หากประชาชนมีร่างกายที่แข็งแรง ก็จะสามารถทำให้ประเทศพัฒนาไปได้ค่ะ เมื่อมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น จึงมีพระราชประสงค์ให้จัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทาน หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ และหน่วยแพทย์พิเศษต่างๆ เดินทางเข้าไปหาผู้ป่วยถึงที่ในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกล เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ โรงหมอเคลื่อนที่ของในหลวงนะคะ ยังคงเดินทางเข้าไปหาประชาชนที่เจ็บป่วยอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ จะมีโรงพยาบาลและก็สถานีอนามัยอยู่อย่างทั่วถึงแล้วก็ตาม แต่สำนักงานบรรเทาทุกข์นะคะ ก็ยังคงนำเรือพระราชทานลำนี้ล่ะค่ะ ออกไปให้บริการประชาชนที่อาศัยอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในยามที่เกิดภัยพิบัติและก็อุทกภัย เรือลำนี้ก็จะถูกนำออกมาให้ความช่วยเหลือกับประชาชนค่ะ เช่นเดียวกับรถทันตกรรมเคลื่อนที่คันนี้ค่ะ ที่กรมแพทย์ทหารบกได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งดัดแปลงมาจากรถ Mercedes-Benz ที่มีการออกแบบโดยเฉพาะสำหรับงานทันตกรรม เพื่อนำออกไปให้บริการประชาชนผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล และยังคงใช้งานมาจนถึงปัจจุบันค่ะ หลังจากที่นุ่นได้มีโอกาสรับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทำให้นุ่นได้มาที่นี่ค่ะ สถานที่ประวัติศาสตร์ ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างพระราชากับประชาชน จนเป็นที่มาของชื่อสถาบันราชประชาสมาสัยค่ะ
พระเมตตาของพระองค์ท่านเนี่ยต้องการแสดงให้สื่อไปถึงประชาชนชาวไทย ที่เห็นภาพเนี่ยว่า ขนาดพระเจ้าอยู่หัวของเรายังไม่ทรงรังเกียจเลยและทำไม ประชาชนคนทั่วไปยังเข้าใจกันผิดๆต่อโรคเรื้อนอีก
ถึงแม้ว่าโรคเรื้อนจะเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไปนะคะ แต่สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ทรงไม่คิดเช่นนั้นค่ะ ยังได้พระราชทานเงินส่วนหนึ่งจากทุนอนันทมหิดล มาจัดสร้างสถาบันค้นคว้าและวิจัยเพื่อรักษาโรคเรื้อน ที่สถานพยาบาลพระประแดงค่ะ และยังเสด็จโดยเรือพระที่นั่งมาวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เองอีกด้วยค่ะ
พวกผมรู้สึกเหมือนคล้ายๆเหมือนเทวดาเทวดามาโปรดเรา ตั้งแต่พระองค์มาเนี้ยนะ ไม่รังเกียจผู้ป่วยทั้งหมดผม ยื่นฎีกาพระองค์ยังจับด้วยมือเอง เหมือนพระองค์อ้าแขนมาอุ้มคนโรคเรื้อนไว้อะตั้งแต่นั้นมานะพวกผมขึ้นรถขึ้นเรือได้นะ ไปไหนมาไหนคนอื่นเขาไม่ค่อยรังเกียจ เหมือนพระองค์พลิกชีวิตคนโรคเรื้อนเนี่ย ให้เป็นปกติ
ในปี สองพันห้าร้อยสาม เมื่อสถาบันราชประชาสมาสัยได้ก่อสร้างเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดด้วยพระองค์เองอีกครั้งค่ะ
เมื่อตอนพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์ต้องเสด็จโดยเรือพระที่นั่ง เอาเรือไปจอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแล้วก็ ทรงขึ้นสะพาน ไปทรงวางศิลาฤกษ์แล้วกลับทางเรือ ตอนนี้พอสร้างเสร็จสถาบันราชประชาสมาสัยก็กำหนดจะเสด็จพระท่านตัดถนนเลย พระวัดกลางสวนเนี่ยตัดถนนถวายขอให้เสด็จมาทางรถยนต์แล้วทรงเปิดถนนเลย
นี่คืออาคารแรกเลยใช่ไหมคะ
นี่แหละฮะ นี่ฮะ คืออาคารราชประชาสมาสัย
การมาที่นี่ทำให้นุ่นได้เข้าใจถึงความห่วงใย
ใช้ในการ
ที่พระราชามีต่อราษฎรของพระองค์ และยิ่งได้รู้ถึงความหมายอันลึกซึ้งจากตราประจำมูลนิธิที่ทรงโปรดให้ออกแบบเป็นรูปดอกบัวและน้ำ ดอกบัวหมายถึงพระมหากษัตริย์ น้ำหมายถึงประชาชน บัวและน้ำผูกพันพึ่งพิงกันจึงมีชีวิตเจริญอยู่ได้
ทุกวันนี้ก็
เป็นคำตอบที่ชัดเจนในการทรงงานที่เปี่ยมไปด้วยความผูกพัน
การ ให้บริการของสถาบันราชประชาสมาสัยนะฮะ เราก็ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคเรื้อน
ระหว่างพระราชากับราษฎรค่ะ
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของแพทย์พยาบาลเราก็ยังรักษาดูแลผู้ป่วยทั่วไปนะฮะ
เราเห็นว่าชีวิตเราเมื่อก่อนนั้นนะมันทุกข์แสนเข็ญอยู่ข้างนอกแต่มาตรงนี้ในหลวงให้เราทุกอย่างเลยกระทั่งการรักษาตัวทั้งการที่พักอาศัยแล้วค่าเงินเดือนอะไรท่านก็เพิ่มให้เราทุกทีทุกทีขึ้นมาแต่ละปีแต่ละเดือนแล้วลุงก็อยู่อย่างพอเพียงไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะครับมีความสุขเพราะบารมีของท่าน
ไม่เพียงความห่วงใยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีต่อผู้ป่วยโรคเรื้อนเท่านั้นนะคะ แต่ยังทรงเผื่อแผ่ความห่วงใยนี้ไปยังบุตรหลานของผู้ป่วยที่เกรงว่าจะเป็นที่รังเกียจและไม่ได้รับการศึกษา จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างโรงเรียนสำหรับบุตรหลานของผู้ป่วยโรคเรื้อนขึ้นในที่ราชพัสดุฝั่งขวาแม่น้ำเจ้าพระยา และพระราชทานนามว่า โรงเรียนราชประชาสมาสัยค่ะ
ถือว่าพระองค์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งด้านการศึกษาในเรื่องของเอ่อความเป็นอยู่ก็ดีจนทำให้ผมมีทุกวันนี้เราคิดว่าสิ่งที่ท่านให้มาตั้งแต่เล็กจนโตปัจจุบันนี้เราคิดว่าเราตอบแทนคุณท่านได้ ในเท่ากำลังที่เราเราสามารถทำได้
จากพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังคงซาบซึ้งใจมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีโรงเรียนของพระองค์ เขาคงไม่ได้เรียนหนังสือ และอยู่อย่างเป็นที่รังเกียจไปตลอดชีวิต พระองค์นอกจากไม่เคยมองข้ามความทุกข์ร้อนของประชาชน ยังได้คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ให้พวกเขากลับมายืนอยู่ในสังคมอีกครั้งค่ะ ฟิว <laughs> ปัจจุบันโรงเรียนราชประชาสมาสัยนะคะ ไม่มีภาพอดีตของโรงเรียนผู้ป่วยโรคเรื้อนอีกต่อไปแล้วค่ะ มีแต่เด็กๆที่สุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตค่ะ อ่ะลงมาเลย ในยุคหลังสงคราม เป็นช่วงเวลาที่วิทยาการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขไทยยังไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรนัก ขาดแคลนทั้งบุคลากรทางการแพทย์ อุปกรณ์ และยารักษาโรคต่างๆ อีกทั้งประเทศไทยยังต้องประสบกับปัญหาโรคระบาดที่ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชปรารภกับหลวงพยุงเวชศาสตร์ ซึ่งดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสาธารณสุขในขณะนั้นว่า
คุณหลวง วัณโรคสมัยนี้มียารักษากันได้เด็ดขาดหรือยัง ยาอะไรขาด ถ้าต้องการ ฉันจะหาให้อีก ฉันอยากเห็นกิจการแพทย์ของเมืองไทยเจริญมากๆ
ตึกมหิดลวงศานุสรณ์ ที่นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพระราชดำริ ด้านการแพทย์และสาธารณสุขต่างๆในประเทศไทยค่ะ ที่พระราชทานมาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้สร้างขึ้นบริเวณสถานเสาวภา สภากาชาดไทย ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เพื่อเป็นสถานที่ค้นคว้าและทดลองผลิตวัคซีน บี ซี จี ป้องกันวัณโรค ขึ้นใช้ภายในประเทศแทนการนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ นอกจากจะควบคุมวัณโรคในคนไทยอย่างได้ผลแล้ว องค์การสงเคราะห์แม่และเด็ก ยูนิเซฟ ยังสั่งซื้อไปให้ประเทศในแถบเอเชียได้ใช้อีกด้วยค่ะ ในปีต่อมา โรคโปลิโอมีการระบาดครั้งใหญ่ในประเทศ เมื่อแรกเกิดโรคนี้ เป็นที่หวาดวิตกกันมากถึงความพิการตลอดชีวิต และการเสียชีวิตในเด็ก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานความช่วยเหลือ โดยจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจหรือปอดเหล็กจากต่างประเทศ เพื่อช่วยประคองการหายใจให้กับผู้ป่วยที่กล้ามเนื้อหายใจเป็นอัมพาตค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสนพระทัยในโรคภัยไข้เจ็บของราษฎรเป็นอย่างมาก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้ก่อตั้งสถานีวิทยุ อสพระราชวังดุสิตขึ้น เพื่อเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคในเสด็จพระราชกุศล และจัดตั้งทุนโปลิโอสงเคราะห์ เพื่อวิจัยและผลิตวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ รวมทั้งโปรดเกล้าให้สร้างตึกวชิราลงกรณธาราบำบัด เป็นสถานที่รักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด โดยใช้น้ำช่วยพยุงร่างกายเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ทำให้ผู้ป่วยโรคโปลิโอลดลงในเวลาอันรวดเร็วค่ะ วิกฤตอหิวาตกโรคระบาดในครั้งนั้น ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เนื่องจากยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค และที่สำคัญคือ ขาดแคลนน้ำเกลือในการรักษา เพราะน้ำเกลือที่ผลิตในเวลานั้นยังไม่ได้มาตรฐาน และยังต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีราคาแพง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้ศึกษาเพื่อผลิตน้ำเกลือที่มีคุณภาพขึ้นใช้จนเป็นผลสำเร็จค่ะ จากวันนั้นทำให้คนไทยมีน้ำเกลือที่ได้มาตรฐานใช้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่างานด้านการแพทย์และสาธารณสุข เป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินมาโดยตลอด นับตั้งแต่ปีแรกที่เสด็จขึ้นครองราชย์ทรงตั้งคณะแพทย์ตามเสด็จไปตรวจรักษาประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล และโปรดเกล้าให้สร้างอาคารเพื่อศึกษาและค้นคว้าวิจัยรักษาโรคต่างๆค่ะ รวมทั้งพระราชทานทุนการศึกษาวิชาแพทย์แก่ผู้ที่ขัดสน รวมถึงทุนอนันทมหิดล เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขไทยให้เจริญก้าวหน้าค่ะ
การแพทย์และการสาธารณสุข เป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งของการพัฒนาประเทศ ไม่มีประเทศใดในโลกจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากประชากรในประเทศนั้นๆยังมีสุขภาพพลานามัยไม่ดีพอ
จากพระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสนี้ ทำให้นุ่นได้เข้าใจว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยด้านการแพทย์และการสาธารณสุขไทยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทรงวางรากฐานระบบการรักษาพยาบาลในปัจจุบัน ด้วยทรงเล็งเห็นว่าการรักษาความสมบูรณ์ของร่างกาย เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เมื่อร่างกายและจิตใจของเราแข็งแรง ย่อมเป็นตัวเร่งกำลังในการพัฒนาประเทศให้สำเร็จ มั่นคง และก้าวหน้าต่อไปค่ะ